สวัสดีค่ะผัการหอมสวีเดนค่ะพาเข้าครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจา๋าวันนี้ผัการหอมจะทําแกงคั่วพริกดูกหมูนะคะวัตถุดิบส่วนผสมแล้วก็ผักนอกนะคะก็ตามที่เห็นนี่เลยจา้าซี่โครงหมูอ่อ,อนนะ,ะพริกหยวกหรือว่าพริกชี้ฟ้าค่ะพริกแห้งค่ะใบมะกรูดผิวมะกรูดพริกไทยดํากะปิ พริกแกงแดงน้ำตาลชูรสเกลือและน้ำปลาค่ะผักนอกของเราก็มีนี้นะคะมีแรดดิตต้นผักกาดต้นเล็กๆนะคะต้นหอมตามด้วยกระเทียมป่าหรือว่ารอ่อมเล็กเรามาดูวิธีทำกินง่ายๆกันเลยจ้ะ อยู่มะกรูดจ้ะจากนี้ก็ใส่พริกแกงจ้ะโอเคหอมหอมหอเรามีพริกเรามีพริกไทยเคยค่ะจะปิดพริกแห้งนะคะ เราจะตาแค่เข้าผสมกันเท่านั้นเองจแกแค่เอาหยับหยาน้องปอจุรี่พรคุณว่านฮ่าปีได้แล้วนี่เมนูบันเรค่ะแต่ว่ามันคาดผักนอกนกาดลูกโตลูกเนี่ยงบันเรค่ะ เติมน้ำนะจ๊ะแล้วใส่พริกแกงแน้ำนี่คือเป็นน้ำต้มสุกอยู่แล้วนะจ๊ะมันอีร้อยตรงน้ำรางคลอกรางชากนี่แหละพี่น้องเสียดายพริกแกงต้องล้างครบใส่จ้ะเห็นไหมเนื้อพริกเขาจะเป็นแบบชิ้นๆน่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะใช้ไฟกลางๆค่ะวันนี้จะใช้ขา่าแทนขมิ้นนะคะชอบชอบใส่ขาแบบเป็นชิ้นๆเนี่ยน้ำตาลจะทำปลาหมดนะคะเดี๋ยวคุณเลมโบจะไปหาซื้อให้แล้วจ้ะวันนั้นก็ลืมกเกลือน,นิดนึง พริกไทยดำค่ะสวัสด์เพปปาอ้าวโอ้ยมีแมวมาเห็นสาอยู่แถวนี้คุณพ่อเปิดประตูขอเข้ามาหลบฝนด้านนอกฝนตกนะจ๊ะใช้ยามาขออาหารกินพ่อบอกว่าเลี้ยงเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัข นิสัยเสียหมดเลยไม่ค่อยยอมกินอาหารของเขาวันนี้เปิดปตาทุนหน้าให้เขาเลยค่ะสองตัวพี่น้องสองตัวพี่น้องสกูตเตอร์ก็คือพอมีอาหารของเขาแล้วเราเราก็ต้องมีอะไรผสมให้เขาด้วยเขาก็จะได้กินอร่อยอร่อย <c oughs> เขี่ยวไปเรื่อยๆนะน้ำหวานจากกระดูก เขาออกมาจะได้รสชาติเนื้อก็จะได้นุ่มจ้ะโอนมันหอมมากจ้ะพี่น้องเคี่ยวไปอีกนิดนะคะในขณะที่เคี่ยวดูกหมูก็จะหอปอปเปี๊ยะไปด้วยนะคะเป็นอาหารของคุณเลมโบค่ะนี้นะคะแป้งปอปเปี๊ยะค่ะไส้นี้เป็นไส้เห็ดดำนะคะ ทำเยอะแล้วก็เอาเก็บเข้าช่องฟิตไว้ค่ะเวลาเราจะทานเราก็เอาออกมาวางด้านนอกให้น้ําแข็งละลายก็ห่อได้เลยค่ะเราทานอร่อยเขาก็ต้องทานอร่อยด้วยค่ะแต่ว่าอยากจะชวนทานข้าวด้วยวันนี้แต่แกบอกว่าแกอายแกทานกับกับข้าวค่ะคุณเนมโบทานปปเปะกับข้าว เขาก็บอกว่าไม่อยากให้ผักการหอมโดนตำหนิว่าสอนให้ทานต่อเปียกกับข้าวเราก็เอาเข้าช่องฟิตไว้ประมาณว่าห่อห่อครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะมีเห็ดดำแล้วก็เห็ด ขึ้นคนอนยูหวันอบแห้งนะคะสกูตเตอร์เขาก็ชอบนะปอเปี๊ยเนี่ยสกูตเตอร์กินอาหารไทยครั้งแรกก็คือปอเปี๊ยนี่แหละเขาก็จํารสได้พากันไปหาผระกันหหอมที่บ้านบ้านพักหลังเขา ใหญ่ไสเยอะค่ะแม่ครัวใจดีหอใหญ่มากโอ้ย หอมดุกหมูหอมดุกหมูพอเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวมาดูแกงดุกหมูเราหอมหอมจ้าหอมได้แรงออกพี่น้องเออหอมเคยค่ะหอมกะปิหอมกะปินี่ยคั่วเคี่ยวจนน้ำหวดนะ แตกมันขึ้นมาชิมดูแล้วค่ะรสชาติได้ค่ะกระดูกอ่อนก็กรอบปุ๊บๆนะคะเนื้อก็ไม่เหนียวแล้วค่ะปรุงรสลงทุกอย่างและชิมได้พอดีปิดป้าค่ะเสร็จแล้วจ้าปอเปี่ยทอดของคุณลัมโบ้เดี๋ยวมาดูแกงคั่วดุกหมูของผักกาดหอมกันบ้าง อ๋อมได้แรงออกพี่น้องเออลุกข้าวร้อนๆวันนี้เจ้าอีกกินข้าวช่วยค่ะเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า ปอเปียะทอดแกงคั่วพลิกดูกหมูนอผักนอกค่ะผักแกล้มนะคะจ้กวันนี้ก็จะแยกวงนะคะเพราะว่าผักกันหอมก็จะทานให้พี่น้องชมค่ะจะได้ชวนพี่น้องมาทานเผ็ดๆนะคะปอเปียะทอดเอาไว้ให้คุณเลมโบค่ะเดี๋ยวเขาจะทานทีหลังเพราะว่าเวลาผักกันหอมเคี้ยวดูกอ่อนแล้วคุณเลมโบเขาแบบว่าเสียวๆฟันอะ ก็หลังเขาจะไม่ค่อยชอบเดี๋ยวมาชิมป๊อเปี้ยของคุณเลนโบ้ก่อน แต่น้ำยังอร่อยเลยค่ะเคียวกรุ <c oughs> บๆนะักส บอชครูดแอนด์เกิงเขาบอกเย็ติกอตคืออร่อยมากพักสวมิเกแอนด์เกิงคือขอบคุณมากครับที่รัก บอกให้เอาแดดดิตไปเยอะๆเขาบอกว่าอันนี้คุณทำม้สวยแล้วคุณจะได้เอาไว้โชว์ให้แฟนดูแฟนๆดูเขาก็เลยเอาแบบหัวหัวในตู้เย็นไปทาน lôi đầy đen <laughs> <laughs> Hả? <Ha? cười> ให้เขาดูหนังดูทีวีให้เขาผ่อนคลายพักผ่อนเต็มที่เพราะว่าคุณเลมโบไปเข้างานกะกลางคืนจะ้ะทานข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งดูนังดูละครกับแกสักพักหนึ่งให้กําลังใจค่ะเดี๋ยวแกก็จะได้ไปทํางานแกก็จะไปทํางานตอนค่ําค่ะกลับมาก็เจ็ดโมงเช้า กุบๆอร่อยโอ้ยค่าชอบจะ้ะค่าใบมะกรูด ลงไปเก็บใบกระเทียมเปล่าต้นที่เขายังไม่แก่ดีจ้ะ <c oughs> คุณลัมโบจะเอามาทานกับปอเปี๊ยะอร่อย ไม่ได้ลงไปเก็บ กินง่ายอยู่ง่ายสบายใจทุกถิ่นที่ค่ะไม่ต้องเรื่องมากแกพี่น้องเขาบอกกินง่ายอยู่ง่ายใช้ชีวิตง่ายๆมันก็คือความสุขที่หาได้ง่ายๆายจ้ะวันนี้เราก็ได้จัดเมนูสองเราขอจะเรียกน้ำย่อยพี่น้องกันได้บ้างไหมขอบพระคุณที่ติดตามมาเข้าครัวติดตามมาชิม <S <S เมนูติดไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ ขอโชคดีมีความสุขทุกท่านคะ่ะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะเอาไว้พบก,กันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัดดีจ้า